เมื่อวันที่ 7 กรกฎาคม 2565 สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ หรือ สวทช โดยศูนย์ทดสอบผลิตภัณฑ์ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ หรือ PTEC ร่วมกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย แถลงข่าวเปิดตัว ศูนย์ทดสอบอุปกรณ์อัดประจุรถยนต์ไฟฟ้ากำลังสูงตามมาตรฐาน IEC 61851 ณ ศูนย์ทดสอบผลิตภัณฑ์ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์สำหรับยานยนต์ไฟฟ้าตั้งอยู่ในอุทยานวิทยาศาสตร์ประเทศไทย จังหวัดปทุมธานี เพื่อรองรับผู้ประกอบการหรือผู้ผลิตหัวชาร์จสำหรับรถไฟฟ้า EV สามารถนำผลิตภัณฑ์มาทดสอบเพื่อให้ได้มาตรฐานสากล โดยจะเริ่มเปิดให้บริการตั้งแต่วันที่ 15 กรกฎาคม 2565 เป็นต้นไป โดยศูนย์ทดสอบของ PTEC ได้ขยายกำลังการทดสอบประจุไฟฟ้าเพิ่มเป็น 150 กิโลวัตต์
วันนี้เนี่ยเป็นการเปิดศูนย์ทดสอบตัว EV Charger ซึ่งทำการอัปเกรดความสามารถในการทดสอบนะครับ EV Charger ของเราจาก 50 กิโลวัตต์นะครับขึ้นเป็น 150 กิโลวัตต์นะครับเพื่อจะรองรับ รถยนต์โดยสารสาธารณะนะครับอย่างเช่นรถบัสไฟฟ้า รถหัวลากไฟฟ้า เรือเฟอร์รี่ที่อยู่ในแม่น้ำนะครับ PTEC เนี่ยเปิดให้บริการในการทดสอบหัวชาร์จมาประมาณ 2 ปีแล้วนะครับหัวชาร์จที่เราทดสอบได้แต่เดิมเนี่ยก็คือหัวชาร์จที่เรียกว่า AC Normal Charge ก็คือ wall box ที่ติดตั้งตามจุดชาร์จต่างๆ ที่อยู่ในห้างสรรพสินค้าในลานจอดรถเล็กๆนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยสิ่งที่เราทำ 150K ก็คือมันเป็นตู้ขนาดใหญ่แล้ว
แล็บทดสอบดังกล่าวจะเน้นการทดสอบหัวชาร์จไฟฟ้าแบบกระแสตรงขนาดใหญ่ 150 กิโลวัตต์ เพื่อลดค่าใช้จ่ายให้กับผู้ประกอบการในการส่งหัวชาร์จไปรับรองมาตรฐานที่ต่างประเทศ ลดต้นทุนในการผลิต ลดระยะเวลาในการพัฒนา ส่งผลให้ราคาของหัวชาร์จไฟฟ้าไม่สูงมาก สามารถแข่งขันในตลาดได้
เราต้องการคนมารับรองว่ามันได้มาตรฐาน แต่ว่าในเมืองไทยเราหาไม่ได้ เขาบอกเราต้องส่งไปจีน เราดูแล้วแทนที่เราจะเสียค่าขนส่งไปจีนเนี่ย เรามาคุยกับ PTEC ยกระดับขึ้นมาดีกว่า แล้วก็คนไทยจะได้มาใช้กันได้นะเพราะว่าอันนี้เป็นแลบกลาง แล้วก็เป็นองค์กรที่ได้รับรองมาตรฐานสากล คือแลบทดสอบในเมืองไทยมีเยอะนะครับ แต่จะเอาแลบทดสอบที่ได้มาตรฐาน IEC ต่างชาติที่เขามาลงทุนมาติดตั้งรับรองเนี่ย มันไม่ได้มีเยอะนะครับ
ศูนย์ PTEC สวทช ยังเปิดให้บริการทดสอบชิ้นส่วนสำคัญของยานยนต์ไฟฟ้าตามมาตรฐานสากลอีกหลายชนิด
เราทดสอบเยอะมากนะครับ ตั้งแต่ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ในรถยนต์นะครับ ตั้งแต่พวกระบบง่ายๆเลยอย่างเช่นไฟหน้า ไฟหลัง เซ็นเซอร์ที่อยู่ข้างใน ระบบ Cruise Control ECU ไปจนถึงแบตเตอรี่ที่อยู่ในรถยนต์นะครับ ไปจนถึงการชาร์จเข้ามา แล้วก็ไปจนถึงรถยนต์ทั้งคัน ว่าเวลาการวิ่งเนี่ยนะครับบนถนนแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างตามมาตรฐานไหมทำได้หมดทุกอย่างเลยครับ
เขาทดสอบเรื่องความปลอดภัยด้วยนะครับ ไม่ได้ทดสอบว่ามันทำงานได้ตามมาตรฐานอย่างเดียว
ศูนย์ PTEC สวทช และกฟผ.พร้อมเดินหน้าสนับสนุน EV Ecosystem ของประเทศไทย ให้เกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรม เพื่อรองรับการพัฒนาอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าอย่างยั่งยืนต่อไป